ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่วัด ภูถ้ำพระนะครับ ไปเยี่ยมหลวง ปู่บุญพร้อมนะครับ ได้ยินข่าวจากลูกศิษย์ท่านบอกว่าท่านมีอาการ ปวดหลัง ครับ เนื่องจากไปยกของผิดท่า แล้วก็ทำให้รู้สึกว่ามีกล้ามเนื้อขาอ่อนแรง ผมก็เลยหาเวลาว่างมาเยี่ยมครับนิมนต์ครูบาอาจารย์มาเยี่ยมหลวงปู่ด้วยครับ เดินทางออกมาจากขอนแก่นประมาณ 11 โมงครับ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งตอนนี้ก็ใกล้ถึงวัดหลวงปู่แล้วครับ น่าจะเหลืออีกประมาณสัก3 กิโลไปถึง นี่ก็เป็นช่วงเกี่ยวข้าวครับ ชาวนาก็เกี่ยวข้าวแล้วนำข้าวมาตากนะครับที่ สมัยก่อนก็ทำเป็นลานเอาขี้ควายมาทำเป็นลานเดี๋ยวนี้ชาวนาก็อาศัย ถนนหนทางเป็นที่ตากข้าวด้วยนะครับ ก็ถือว่าช่วยๆกันนะครับ ไม่มีรถอะไรเที่ยวมากมายก็ตากได้ นี่ก็เป็นที่ตากข้าวอีกที่หนึ่งนะครับเราก็หลบข้าวชาวบ้านเขาหน่อย ปีนี้ข้าวราคาถูกครับเขาไม่ขายครับปีนี้ เอาไว้กินเองดีกว่าครับ ไม่ต้องซื้อข้าวกิน นี่ก็ ถ่ายบรรยากาศ ภูเขาแล้วก็น้ำครับ ทางเข้าวัดหลวงพ่อบรรยากาศเป็นธรรมชาติ โอ้สวยงาม จะเป็นลาน ที่หลวงพ่อท่านลงมาฉันในตอนเช้าๆนะครับ ก็จะเป็นที่จอดรถของศรัทธาญาติโยมครับ แล้วหลังจากนั้นก็ตรงนี้จะเป็นที่ตักรับบาตรนะครับหลวงพ่อบิณฑบาตช่วงเช้าท่านก็จะมาฉันที่ ศาลาโรงฉันตรงนี้นะครับของท่าน เป็นที่ล้างบาตร ครับ ทางด้านล่างด้านหลังก็จะเป็นห้องน้ำครับ ห้องน้ำมีของ หลวงพ่อแล้วก็ของ ศรัทธาญาติโยม สำหรับพระนะครับสำหรับญาติโยม พอท่านอยู่แบบง่ายๆนะครับ เรียบง่าย เป็นศาลาเล็กๆครับลงมาเพื่อความสะดวกของญาติโยมไม่ต้องเดินทางขึ้นไปข้างบนนะครับ ท่านลงมาเมตตาลงมารับบาตรข้างล่าง แล้วก็ฉันภัตตาหารข้างล่างนี้เลยนะครับ เสร็จธุระแล้วท่านหลวงพ่อค่อยขึ้น ไปพักข้างบน ใครมีโอกาสอยู่ใกล้ๆก็มา ตักบาตรมาจังหันหลวงพ่อได้นะครับ ผมยังได้ยินเสียงน้ำอยู่นะครับ มาคราวก่อนถ่ายรูปน้ำตกให้เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูน้ำตกด้วยว่า ยังมี น้ำมีคนมาเที่ยวนะครับ มีแม่ค้ามาขายของนะครับ บริเวณนี้ด้วยครับ ท่องเที่ยวครับมาเที่ยวเล่นน้ำพาเด็กมาเล่นน้ำอยู่เรื่อยๆเพราะน้ำยังมีเสียงน้ำตกไหลอยู่เลยนี่ ผมก็อยากเล่นอยู่เหมือนกันเดี๋ยวถ้ามีเวลาว่าง <laughs> ก็จะลงมาเล่นน้ำสักหน่อยนะครับวันนี้ อันนี้มีแม่ค้าเพิ่นมาขาย
มาเที่ยวหัวผู้ชนนะคะ ขายส้มตำทะเล
มี ส้มตำ
ยำมะม่วงปลากรอบค่ะ
ครับผม ถ้าใครมาเที่ยวที่นี่ก็ ไม่ต้องเอาอะไรมาอุดหนุนแม่ค้าได้เลยครับผมครับโอเค
และอุดหนุนด้วยนะคะ
โอเค เดี๋ยวจะมีคนตามมาเที่ยวนะครับ <laughs> ครับ เดี๋ยวเราจะ อ๋อ นำทางขึ้นไปเหมือนเดิมครับ รอบนี้พระอาจารย์จะพาขึ้นไปทางบันไดครับที่หลวงปู่ เดินขึ้นลงเป็นระยะเวลาหลายสิบปี เราจะแข็งแรงหรือเปล่าคราวก่อนผมไปวัดญาณสังวรมาผมขึ้นบันไดมาเพิ่งหายจากเจ็บกล้ามเนื้อไป <laughs> รอบนี้จะมาซ้ำอีกให้มัน เขาบอกว่า no pain no gain เจ็บ เจ็บบ่อยๆให้มันจะได้ชินครับ เจ็บ เจ็บแล้วต้องจำ เรามาถึงป้าย ทางขึ้นไป วัดถ้ำพระ มารอบก่อนมา กราบเยี่ยมหลวงปู่ครั้งแรกนะครับ มาครั้งนี้เป็นครั้งที่สองได้ยินข่าวว่าท่านไม่สบายก็เลยจะมา ตรวจประเมินแล้วก็รักษา ถวายการทำกายบำบัดองค์ท่านท่านหน่อยนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท ใช้ออกกล้องด้วยเหรอ วัดท่านมีใบส้มลมเยอะนะครับ วันนี้ พามา เที่ยววัดอีกครั้งครับ สำหรับใครที่ไม่มีโอกาสได้ไป ตามป่าตามเขาครับผมก็จะอาสา นำภาพบรรยากาศมาให้ชม ความสงบร่มเย็นของป่า ของเขาของ ต้นไม้เขียวขจีแล้วก็มี สายน้ำได้ยินเสียงสายน้ำ ชาวบ้านแถวนี้โชคดีครับที่ เนี่ยมีกิ้งก่าด้วยครับไม่ใช่ ตัวน้อยๆที่มีอยู่ใกล้ป่าอยู่ใกล้เขาเนาะ ถ้าเป็นผมผมจะเที่ยวทุกวันเลยครับแถวนี้ ถ้าผมอยู่แถวนี้จะมาเดินทุกวันเลย มา ผมก็เริ่มมีเสียง มีรูปท่านอยู่ครับ มีป้ายบอกว่า ไปป่าห้ามผ่าน มีรูปหลวงพ่อครับ ตอนท่านยังหนุ่มๆอยู่ แสดงว่าหลวงพ่อมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ หนุ่มๆเลย เป็นทางเก่า ท่านยังเดินทำไมถ้าท่านธาตุขันธ์แข็งแรงดี ตอนที่ยังหนุ่มครับ ยังหนุ่มยังแน่นอะไรก็ดีหมดนะครับ พอแก่มา ทุกอย่างมันก็เสื่อมไปตามวัย เราใช้เขามานาน เอาคืนกลับสู่สภาพเดิม ตอนแข็งแรงดีอยู่ก็พากันประมาท เฒ่ามาก็โอ้ยไม่เข้าวัดหรอก <laughs> เป็นปกติของคนทั่วไป ผมคิดถูกหรือเปล่าครับที่ นิมนต์พระอาจารย์พาขึ้นทางนี้ <laughs> ไม่ต้องรีบครับผม ตอนขึ้นก็ขึ้นทางนี้ครับตอนลงลงทางนี้เหมือนเดิมครับผม มันจะเป็นการปรับร่างกายพอดีครับ อ่ะผมพาชม ความเขียวขจีของป่า ถ้าใครอยาก มีร่างกายที่แข็งแรง เป็นการฝึกสติด้วย ไม่ต้องไปทำอะไรหรอกมาอยู่ที่วัดป่ากับหลวงพ่อหลวงปู่เนี่ย มาเดินขึ้นเดินลงทุกวันเนี่ย cardio จะดี นะครับ ความแข็งแรงกล้ามเนื้อก็จะดีด้วย เราได้ยินเสียงสมุนหลวงพ่อเห่าแล้วเมื่อกี้ นั่นนะเป้าหมาย มองขึ้นไปเห็นแล้ว อีกประมาณสัก ตอนนี้เรายังไม่ถึงครึ่งทางครับ ใกล้แล้วครับ ครับไปต่อ จะเห็นว่าเส้นทางในการไป วัดไปป่าไปเขาไปหา ท่านผู้ปฏิบัตินักปฏิบัติผู้ทรงศีลเนี่ย มันจะไปยาก ไปลำบากมาก แต่ว่าทางไปเที่ยวไป ผับเทคบาร์มัน โล่งเตียนไปง่าย ท่านเปรียบเทียบว่า ทางไป สวรรค์ มันไปยาก ทางไปนรกมันไปง่ายผมว่าจะจริงครับ คำพูดนี้จริงแน่นอน ท่านผู้ทรงศีลท่านนักพจน์ท่านหลบท่านหลีกอยู่ข้างบน ไม่คุกคีหมู่คณะ เราก็ได้เดินมาเจอมาพบมาเจอท่าน เทวดาก็ไปบอกอยู่ดีครับ ถึงท่านจะไปหลบอยู่ในเขาในป่าเทวดาก็ไปบอกอยู่ดีมาบอกมาให้บอกให้มาหาท่านอยู่ดี นี่คือความจริง สวัสดีครับ มา ชื่ออะไร ฮะ ชื่อยัง มาด้วยกันแล้ว มาหาหลวงปู่ครับ มาลูกมา น้องเขามาต้อนรับครับ เมื่อกี้เขาเห่าเรา เตือนหลวงปู่ว่า มีแขกมา ไปลูกไป มาตัวเมียตัวนี้ <laughs> ครับหลังจากที่ อุปถากรักษาหลวงปู่แล้วเราก็จะเดินทางกลับกันนะครับอาจารย์เดี๋ยวผมขออนุญาตไปถ่ายวิวหันผมถ่ายวิวไว้ครับผม ถ่ายวิว ครับ หลวงปู่ท่านอยู่ข้างบนภูเขานะครับ ข้างบนอากาศเย็นสบายดี มองไปเห็นวิว ข้างล่าง
เรียกสมรบนี่เห็นนี่
อันนี้ครับผม
เรียกสมรบนี่
เอาบ่ครับผม หาหมองงามๆเลยผม
นี่แหละห้องน้ำนี่คือตรงนี้ครับ นิดน้อยบอกนี่
เป็นยาไงผม
เอาเปรี้ยวๆ
นี่ก็จะมี เครือส้มลม เป็นยา ปรมัตถ์ที่ เวลาชาวบ้านไปตามทุ่งนา
นี่ดีที่สุด
ไปตามอะไร ครูบาอาจารย์ไปตามป่าก็จะให้ลูกศิษย์เก็บเป็นปรมัตถ์ถวายได้ฉันกับเกลือ เป็นยาระบาย ใบไม้กินได้
เบิดเลย
ไม่ได้ป่ะครับ
อยู่
ได้ป่ะครับนี่
ได้
เราก็จะ ดูครับมันสวยหรือเปล่า เมื่อกี้ป่ะครับ
เอาให้ เขียนสมรมเนี่ย เห็นบ่เขียนสมรม
เป็นบ่ล่ะ
นี่เขียนสมรมกัน
บ้านอยู่นี่เหรอครับอยู่ภูเวียง
อ๋อน้องคนภูเวียง
ประจำนี่กับปีกายแต่ ว่าแบบมาหาผู้เฒ่า
ไปกราบหลวงปู่ไผ่แล้วกัน
มาน้ำผู้บาอาจารย์ผู้เหรอครับ
อยู่ภูเวียงบ้านหยัง
มาถ้าเสี่ยวแล้วครับ
โอ้บ้านท่าเสียวเนี่ย
ถ้าเสี่ยววัดหลวงพ่อเจดีย์ครับ
ผู้จ้า
อ๋อปีดีพลยาโนเนี่ยป่ะ
ผู้จ้าผู้จันจูมุน
กันตุมคนตุชื่ออย่างก็ซื้อเพิ่น
ผู้จันจูมุน หลวงปู่เหรอ
ผู้จารย์ผมหลวงปู่ว่าตอนผู้จารย์ผม
เอาตัวก็ถือไปหรือคนละเบอร์เลย
ตอนผมมาแรกคนยังพาผมเที่ยวเจดีย์อยู่ เป็นนักข่าวให้นี่
มี ครับน้องๆนักศึกษาชมรมพุทธนะครับ มาอุปถากหลวงปู่มาจังหันตั้งแต่เช้าครับ รอ กลับพร้อมผมรักษาหลวงปู่เสร็จ หลวงปู่เอิญครับ
เนี่ยก็มาสิ ไปขึ้นไปแล้วไปขึ้นไปโอ้มัน เห็นเขาไปมันจะไปกลับเท่าไหร่
มาถึงทางลงแล้ว ปู่เลี้ยงไว้ พอเห็นเราจะกลับมันก็ติดตามมาด้วยหลวงปู่ก็เรียกให้ บอกให้หมาขึ้นไปบน ถ้ำนะครับ